มาเธอจะมาเมื่อไรนัดฉันไว้ทำไมไม่มาฉันเป็นห่วงฉันเป็นห่วงตัวเธอเฝ้าคอยเจอเอ้ยลง นัดไว้ทำไมไม่มานัดไว้ทำไมไม่มาโอ้เธอจ้าอย่าช้าเร็วหน่อยเอ้ารีบ เอ้าเร่ง เอ้ามองมองหา ขวัญตาเธออยู่แห่งไหน มองมองไป ขวัญใจทำไมไม่มาเธอหลอกให้พี่รอ โอ้น้องมาทำกันได้ เป็นเพราะเหตุอันใดขวัญใจทำไมไม่มาขวัญใจทำไมไม่มาเอ้าคอยเสียจนเจอที่รักเธอนั้นคือใครกันเขียนไว้จิตใจไว้วันมองมองไปจิตใจไว้วันที่รักฉันคล้ายกันกับเธอที่รักฉันคล้ายกันกับเธอกวักมือเรียกหน่อยตรงต่อเวลาเราต้องมาให้ตรงเวลาตรงตรงตรงเวลาเราต้องมาให้ตรงเวลา เรามาเป็นคนเราต้องมาเป็นคนให้ตรงเวลาวันคืนไม่คอยช้าวันเวลาไม่เคยรอใครวันเวลาไม่เคยรอใคร ในหมู่ลูกเรือเมื่อมาร่วมอยู่ ต่างคนต่างรู้กันดีถึงคติทุกอย่างมาช่วยกันทำทำไม่เว้นว่างงานทุกอย่างงานทุกอย่างจะเสร็จง่ายได้ เอ้าเร็ว โอ้โห รอ เจ็บ เอามาถึงแล้วตบมือเดี๋ยวเราดูกวักมืออีกอีกหนึ่งรอบเอ้าเอ้าไปวัน two รอฉันรอเธออยู่กวักมือกวักมือรอกวักมือเอ้ารอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่คนใดเราจะมาเธอจะมาเมื่อไร เราจะมาเธอจะมาเมื่อไรนัดฉันไว้ทำไมไม่มาฉันเป็นห่วงฉันเป็นห่วงตัวเธอเฝ้าคอยเจอเสมอคอยมานัดไว้ทำไมไม่มา นัดไว้ทำไมไม่มาโอ้เธอจ้าอย่าช้าเร็วหน่อยเอ้า เอาเล่น เอ้ามองมองหาขวัญตาเธออยู่แห่งไหนตบมือมองมองหา ขวัญตาเธออยู่แห่งไหน มองมองไป ขวัญใจทำไมไม่มา เธอหลอกให้พี่รอ โอ้น้องมาทำกันได้ เป็นเพราะเหตุอันใดขวัญใจทำไมไม่มาหวานใจทำไมไม่มา คอยเสียจนเจอที่รักเธอนั้นคือใครกันมองมองไปจิตใจไม่หวั่นมองมองไปจิตใจไม่หวั่นที่รักฉันคล้ายกันกับเธอที่รักฉันคล้ายกันกับเธอ โอ้โหเอาเร็วครับ นับหนึ่ง นับสอง เอาเร็วลูกสุดท้ายเร็วครับอ่าเดี๋ยวเรามีเวลาจำกัดนะลูก เอาใครมาถึงแล้วปรบมือหนึ่งครั้งปรบมือหนึ่งครั้งปรบมือหนึ่งครั้งทั้งหมดนั่ง โอ้โห อ่ะเสร็จแล้วถอดหมวกฮะ อ่ะ นั่งลงครับ กติกาเดิมเป่านกหวีดปิ๊บทุกคนต้องเงียบนะครับ ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้งเท่หนึ่งครั้ง เท่หนึ่งครั้งโอเค นั่งเข้าระเบียบ นั่งเข้าระเบียบ ตบตักยืดอกขึ้นนะครับนั่งเข้าระเบียบอ่าถอดหมวกวางไว้ที่หน้าตักครับ อ่าเช้าเช้าไม่ใช่เช้าเช้าโอ้โหเช้าอะไรวะเนี่ย บ่ายโมงแล้วเอ้าหนึ่งเพลงก่อนทำกิจกรรมต่อไปนะครับ เป่ายิงฉุบเคยเป่ายิงฉุบไหม เออโอเคโอเค ชื่อเพลงจะร้องอย่างนี้ปรบมือดังๆเคยเล่นไหม อ่ะหนูก็ปรบมือไปปรบมือดังๆเออเอาปรบมือดังๆปรบไปทางซ้ายให้หนูเอามือซ้ายอันนี้อันนี้ยังไม่ได้จับคู่นะปรบมือซ้ายแล้วบอกปรบไปทางซ้ายปรบไปปรบไปทางซ้ายยังไม่ต้องหันไปแล้วย้ายไปทางขวา พอหุนลาหุนลาให้หมุนมือหุนลาหุนลา แล้วเราก็มาตบแปะสองมือแล้วเราก็มาตบแปะ ตบแปะแล้วเราก็มาตบแปะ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 อ้าวหมุนมือ หมุนมือ หมุนไปข้างบน หมุนลงข้างล่างหมุนไปข้างบนหมุนไปข้างล่างหมุนไปข้างหลัง แล้วมาเป่ายิงฉุบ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 ได้ไหม เอาปรบมือดังๆปรบมือดังๆเอาปรบมือดังๆเอาปรบไปทางซ้ายสมมติสมมติย้ายไปทางขวา ฮุนลาฮุนลา แล้วเราก็มาตบแปะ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 หมุนมือข้างบน เอาหมุนมือข้างบนอย่างยังยังเอาหมุนลงข้างล่าง หมุนไปทางซ้าย ย้ายไปทางขวา หมุนมือข้างหลัง อ้าวมือข้างหลังยังยิงยาวพักกระเป้ายิงชุบอ้าวรู้แล้วไงยังยังไม่ถึงยังไงนี่เลยอ้าวจับคู่สองคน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  อ้าวปรบมือกับเพื่อนปรบมือกับเพื่อนเบาๆลูกเดี๋ยวเจ็บลูกเออ พร้อม เอาไม่มีคู่ไม่มีคู่ ขอคู่คนหนึ่งครับตรงนี้ นี่นี่หาเพื่อนนี่ไม่มีคู่ แล้วลุกมา เอาปรบมือดังๆปรบมือดังๆตบไปทางซ้ายแล้วย้ายไปทางขวา หมุนฮุนลาฮุนลา แล้วเราก็มาตบแปะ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 หมุนมือข้างบนหมุนลงข้างล่างหมุนขึ้นข้างบน ลงข้างล่างหมุนไปข้างหลัง อ้าวยังยิงยาวยาวปากกระเป้ายิงชุบ เอาปากกระเป้ายิงชุบ ได้ยังเนี่ยได้คนชนะยัง คนที่แพ้ยืนขึ้นนะคนที่แพ้ยืนขึ้น อ่ะ หนึ่งผลงานเพลงชื่อว่าเพลงชูมืออ่ะชูมือ ชูมือขึ้นไปตรงๆแล้วลดแขนลงแล้วโยกซ้ายโยกขวาอีกรอบหนึ่งอ่ะชูมือขึ้นไปตรงๆลดแขนลงแล้วโยกซ้ายโยกขวายักไหล่ยักไหล่แล้วสายเอวไปมา ยักไหล่แล้วสายเอวไปมาในจังหวะสามชาติแล้วเราก็มาป้องชึ่งชึ่งชึ่งป้องป้องชึ่งชึ่งชึ่งป้องป้องชึ่งมาลงมาลงมาลงป้องชึ่งนั่งลง อะตบมือดังๆตบมือดังๆคู่เดียวตบมือดังๆตบมือดังๆอะตบไปทางซ้ายย้ายไปทางขวา อะหุนลาหุนลา แล้วเราก็มาตบแปะตบแปะตบแปะตบเอาหมุนมือข้างบน เอาหมุนมือข้างล่างเอาหมุนมือข้างหลัง แล้วเราก็เป่ายิงจุบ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 คนที่แพ้ยืนขึ้นคนที่แพ้ยืนขึ้น ที่แพ้ยืนขึ้นคนที่แพ้ยืนขึ้น ยืนขึ้นอ่ะอีกหนึ่งรอบ ชูมือขึ้นไปตรงๆแล้วล็อกแขนลงโยกซ้ายโยกขวา ชูมือขึ้นไปตรงๆล็อกแขนลงโยกซ้ายโยกขวายักไหล่ยักไหล่ซ้ายเอวไปมา ยักไหล่ซ้ายเอวไปมาในจังหวะสามชาติแล้วเราก็มาป้องชึ่งชึ่งชึ่งป้องป้องชึ่งชึ่งชึ่งป้องป้องชึ่งมาลงมาลงมาลงป้องชึ่งนั่งลงชูมือ อึ๊บ โอ้ยตบมือตบมือคู่กัน เดี๋ยวคิดก่อน อ่ะ ตบมือดังๆตบมือดังๆอ่ะตบไปทางซ้าย แล้วย้ายไปทางขวา อุลลาอุลลา แล้วเราก็มาตบแปะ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 หมุนมือข้างบนหมุนลงข้างล่างหมุนมือข้างบนลงข้างล่างหมุนไปข้างหลัง แล้วก็เป่ายิงชุบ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 คนชนะ คนชนะยืนขึ้น ฟังคำสั่งด้วย คนชนะยืนขึ้น เออพร้อม โอจะโดเรมอนได้ไหม ทำไมนิ่งกันหมดล่ะทำยังไงโอจะโดเรมอน ไม่ได้นี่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 โอจะโดเรมอนโดเรมอนโดเรมอนโอจะโดเรมีโดเรมีโดเรมีแปลงร่างเป็นซูเปอร์แมนแปลงร่างเป็นซูเปอร์แมนบินทลาเล่นลมบินทลาเล่นลมไอ้ยายาไอ้ยายาไอ้ยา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 อีกรอบหนึ่งโอจะโดเรมอนโดเรมอน ใหญ่โอโดโดเรมีโดเรมีโดเรมีแปลงร่างเป็นซุปเปอร์แมนแปลงร่างเป็นซุปเปอร์แมนบินทลาเล่นลมบินทลาเล่นลมไอ้ยายาไอ้ยายาไอ้ยายาไอ้ยานั่งลง ตบมือ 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 ตบมือพร้อมแล้ว เอาปรบมือดังๆเอาปรบมือดังๆเอาปรบไปทางซ้ายย้ายไปทางขวา ฮุลลาฮุลลา แล้วเราก็มาตบแปะตบแปะตบแปะตบเอาหมุนไปข้างบน เอาหมุนลงข้างล่าง เอาหมุนไปข้างบน เอาหมุนลงข้างล่าง เอาหมุนไปข้างหลัง แล้วเราก็มายิงฉุบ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  คนออกของยกมือ อ้าวคนออกของลุกขึ้น คนออกของลุกขึ้น เออ เออมีแพนด้าได้ไหมลูก ได้ได้มีแพนด้าอ้าวชูมือซ้ายชูมือขวาก้าวขาซ้ายแล้วก็ก้าวขาขวายืนเชิดหน้าแล้วก็ย่อเข่าลงไปมีแพนด้ามีแพนด้ามีแพนด้าแล้วมีมีแพนด้านี่ชูมือซ้ายชูมือขวาก้าวเท้าซ้ายแล้วก็ก้าวเท้าขวายืนเชิดหน้าแล้วก็ย่อเข่าลงเออมีแพนด้ามีแพนด้ามีแพนด้าแล้วมีมีแพนด้านั่งลงตบมือ ตบมือ ตบมือ ตบมือเอาตบมือ เอาตบมือดังดัง เอาตบมือดังดัง เอาตบไปทางซ้าย ย้ายไปทางขวา ฮุลลาฮุลลา แล้วเราก็มาตบแปะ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 จับกลุ่มหกคน อาจับกลุ่มหกคน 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 จับกลุ่มหกคนแล้ว ลุกเลยลูกลุกเลยลุกเลยขยับมาได้ขยับมาได้ขยับมา ให้เวลาหนึ่งผลงานเพลง เฮ้ ตั้งแต่ทองมีพจมานมีชายกลางและหญิงเล็กหญิงใหญ่ ชายน้อยที่เดินไม่ไหว ชายน้อยที่เดินไม่ไหวผู้หญิงใจร้ายชื่อว่าหม่อมแม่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  อ้าวได้คู่แล้วได้กลุ่มแล้วนั่งลงครับใครได้กลุ่มนั่งลงฮะ ใครครบหกคนแล้วนั่งลงฮะ ครบหกคนแล้วนั่งลง คุณครูช่วยจับนะฮะขยายมาลูกขยายมา ผู้หญิงผู้ชายเล่นด้วยกันได้ฮะ ผู้หญิงผู้ชายเล่นด้วยกันเถิบมาลูกเถิบมานะฮะเถิบมาลูกนะครับ อ่า หมวกหมวกอย่าเพิ่งไปสนใจลูกอ่าให้เรามีกลุ่มก่อนหกคนได้เจ็ดคนได้ครับอาจารย์คุณครูครับหกคนก็ได้เจ็ดคนก็ได้ครับใส่เข้าไปเลยฮะ เจ็ดคนก็ได้ครับคุณครูใส่ไปเลยครับ อ่า กลุ่มละคนครับแยกไปได้เลยครับ โอ้โห ยุวกาชาดเรานี่รวดเร็วดีจะตบมือให้ยุวกาชาดหน่อยโอ้โหลูกเสือนี่ ยังช้าอยู่นะยังช้าอยู่นะฮะ เอ้าฟังคำสั่งต่อไปตบมือหนึ่งครั้งตบมือหนึ่งครั้งตบตักหนึ่งครั้งหายใจเข้าลึกๆนะฟังคำสั่งต่อไป นะครับเกมต่อไปชื่อว่าเพลงจ๊ะเอ๋ เล่นเป็นไหมเคยเล่นเป็นไหม ไม่เคยเล่นเออเอาเอาดูท่าดูท่าท่าจะเป็นอย่างนี้หัว เอามือจับหัวนะครับสองข้าง หัวไหล่ ปิด เปิด อ่า ได้ไหมมีแค่นี้เอง หัวไหล่ปิดเปิดหัวไหล่ปิดเปิดคราวนี้ทำให้ลงจังหวะหัวไหล่ปิดเปิดหัวไหล่ปิดเปิดหัว อ้าวเฮ้ยไปไหนวะเฮ้ย เฮ้ยอ๋อ เอาช้าๆก่อน หัว ไหล่ ปิดเปิดหัวไหล่ปิดเปิดเรามาเล่นเดี๋ยวมันช้าจังล่ะ เออหัวไหล่ปิดเปิดหัวไหล่ปิดเปิดโอ้โห หัวไหล่ปิดเปิดหัวไหล่ปิดเรามาเล่นจ้าเอเรามาเล่นจ้าเอ ลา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 มาจ้าเอกันดีกว่ามาเล่นจ้าเอกันดีกว่าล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 าอ้าวคนนี้โหมั่วไปหมดลูดไปหมดนะ คราวนี้พอจบเพลง จบเพลงคุณจะเป่านกหวีดลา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  ให้ทุกคน ชูมือขวา วางไปที่กลางวงให้เร็วที่สุดทับกัน และฟังคำสั่งต่อไป เข้าใจหรือไม่ เอ้าใครไม่ยอมทับเดี๋ยวออกมาเต้นก่อนเลยนะไม่ยอมทับ อ้าวโอเค สมมุติสมมุติสมมุติ เข้าใจแล้วใช่ไหม อ้าว เอามือจับหัวมือจับหัวมือจับหัว เอาพร้อมหัวไหล่ปิดเปิดหัวไหล่ปิดเปิดหัว หัวไหล่ปิดเปิดหัวไหล่ปิดเปิดหัวไหล่ปิดเรามาเล่นจ้าเอเรามาเล่นจ้าเอ ลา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 มาเล่นจ้าเอกันดีกว่ามาเล่นจ้าเอกันดีกว่า ลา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  ฟังคำสั่งต่อไป มือใครอยู่บนสุด ลุกขึ้น วันนี้เรามาเข้าค่ายลูกเสือ เพราะฉะนั้นอย่าชักช้า ห้ามชักช้า เอ้า ชูมือซ้าย ชูมือขวา ก้าวเท้าซ้าย ก้าวเท้าขวา เดินก้มหน้าแล้วก็ย่อเข่าลงเออหมีแพนด้าเดินหมีแพนด้าหมีแพนด้าแล้วหมีหมีแพนด้าเสร็จแล้วนั่งลง นั่งลง นั่งลง เอามือจับหัว จับหัว จับหัว หัวไหล่ปิดเปิด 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 เรามาเล่นใจเรามาเล่นใจ ลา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 มาเล่นใจกันดีกว่ามาเล่นใจกันดีกว่าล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 าเรามาเล่นใจเรามาเล่นใจ ลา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 มาเล่นใจกันดีกว่ามาเล่นใจกันดีกว่า เอ้ยมีคนรักใครมีคนมองมีคนมอง มีคนมอง ทุกคนต้องฟังคำสั่งว่า คนที่อยู่บนสุด เอามือออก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  เอามือออกยังไม่ให้ลุกให้เอามือออกเฉยๆเออ
เขาให้เอามือออก เออคนอยู่บนสุดเอามือออก
ต่อไป คนที่อยู่บนสุดคนต่อไป เอามือออก คนที่มืออยู่ล่างสุด ลุกขึ้น อ่า นี่คือโฉมหน้านะครับคนที่มีความเร็วนะฮะเหมาะสมในการเป็นผู้นำนะครับเอ้าตุ่มใส่น้ำใส่น้ำให้เต็มตุ่ม และเราจะชื่นใจและเราจะชื่นใจเอ้าโป๊ะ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 ตึมวิบุ่มไว้บุ่มวิบุ่มไว้บุ่มเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลัง เออนั่งลง นั่งลง นั่งลงเอามือจับหัวไปหัวไหล่ปิดเปิดหัวไหล่ปิดเปิดหัวไหล่ปิดเปิดหัวไหล่ปิดเรามาเล่นใจเรามาเล่นใจ ลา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 มาเล่นใจกันดีกว่ามาเล่นใจกันดีกว่าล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 าเรามาเล่นใจเรามาเล่นใจ ลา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 มาเล่นใจกันดีกว่ามาเล่นใจกันดี คนที่อยู่บนสุดเอามือออก
รอดไปแล้วบนสุดไม่รู้สึก
คนที่อยู่ล่างสุดเอามือออก คนที่อยู่ ข้างบน ลุกขึ้น ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบเอามือออกแล้วเหรอ เอาเอามือออกหมดแล้วคนที่ไม่ได้อยู่ข้างบนสุดกับอยู่ล่างสุดลุกขึ้น เออเรารีบเอาออกซะแล้วเรารีบเอาออกซะแล้ว อ้าว ต่อ เอานี่มีทั้งผู้นำแล้วก็มีทั้งผู้ตามนะฮะตอนนี้ ผลงานเพลงใหม่ล่าสุดจากทีมงานสลันยูแอนด์เฟนนะฮะ ชื่อบทเพลงว่าบ้านทรายทองพร้อมกันครับ เคยเล่นไหมลูกเอาทำอย่างนี้ครับทำอย่างนี้ครับ อันนี้คือหลังคาบ้าน บ้านทรายทองมีพจมานพจมานเป็นผู้หญิงที่สวยทำอย่างนี้พจมาน มีชายกลางชายกลางเป็นคนหล่อมีชายกลาง นี่นะหญิงเล็กหญิงเล็กชื่อบอกอยู่แล้วหญิงเล็กเป็นผู้หญิงเล็กชายกลางอย่างนี้ หญิงเล็ก หญิงเล็กอย่างนี้นะหญิงใหญ่หญิงใหญ่เดินอย่างนี้ อ่า
อะไรใหญ่คะอะไรใหญ่
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ มีชายน้อยชายน้อยเป็นง่อย มีชายน้อยที่เดินไม่ไหวเดินอย่างนี้เดินง่อย นะมีชายน้อยมีผู้หญิงใจร้ายทำอย่างนี้ลูกผู้หญิงใจร้าย ชื่อว่าหม่อมแม่ หม่อมแม่หม่อมแม่หม่อมแม่ได้ไหม เอาพร้อมบ้านทรายทองมีพจมานมีชายกลางหญิงเล็กหญิงใหญ่ ชายน้อยเดินไม่ค่อยไหว ชายน้อยเดินไม่ค่อยไหวมีผู้หญิงใจร้ายชื่อว่าหม่อมแม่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 ที่บ้านทรายทองมีพจมานมีชายกลางหญิงเล็กหญิงใหญ่ ชายน้อยเดินไม่ค่อยไหว ชายน้อยเดินไม่ค่อยไหวมีผู้หญิงใจร้ายชื่อว่าหม่อมแม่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  นั่งลง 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 นั่งลงให้เวลาหนึ่งเพลงหนึ่งเพลง อ่ะกลับเข้าที่หมู่ตัวเองกลับเข้าที่หมู่ตัวเองใครนั่งช้าทั้งหมู่ใคร ใครนั่งช้าโดนทั้งหมู่ใครนั่งช้าโดนทั้งหมู่เอ้า เริ่ม หัวหินเป็นถิ่นมีหอยผู้ชมพุ่งฝอยหินอย่าห้อยปะการังหัวหินถิ่นมีสตางค์หัวหินถิ่นคนมีสตางค์หินไทยฝรั่งมานั่งชมหินและหินไทยฝรั่งมานั่งชมหินบอกมือหัวหินเป็นถิ่นมีหอยผู้ชมพุ่งฝอยหินอย่าห้อยปะการังตบมือดังๆหัวหินถิ่นคนมีสตางค์ หัวหินถิ่นคนมีสตางค์สีไทย ก็ดังหลักแสดงชมหิ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ กอง ตรง คุณเบนครับ กอง ทำความเคารพ ตอบ